หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกัน แต่เธอก็เคย
ใช่ Action
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากตัวแทนชั้นม .ห้า ทับ
สามเจนค่ะ
หนูนาค่ะ
แบมค่ะ
ค่ะปอนค่ะ
ค่ะวันนี้พวกเรามาทำอะไรกันคะ
พวกเราจะมาสัมภาษณ์เพื่อนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า กันนะคะ ว่าเพื่อนๆคิดว่าหนุ่มสาวห้องไหนที่หน้าตาดีที่สุดค่ะ โดยวิธีการคือ
เรานะคะก็จะเลือกนักเรียนหญิงหนึ่งคนนักเรียนชายหนึ่งคนจากห้องหนึ่งถึงห้องสิบรวมเป็นชายสิบหญิงสิบรวมทั้งหมดก็จะเป็น ยี่สิบ คนนะคะ
ค่ะค่ะพร้อมแล้วก็
ไปกันเลยค่ะ
ชื่อบิวครับ
ชื่อออยค่ะมาจากห้องไหนกันเอ่ย
ห้องหนึ่ง
คิดว่าในชั้นม .ห้า เนี่ยหนุ่มสาวห้องไหนดูดีสุดคะแบบหน้าตาดีอะไรอย่างเงี้ย
ห้องสาม
ห้องสามค่ะ
เพราะอะไรคะ
ผู้ชายเยอะ
คนนี้ล่ะคะเพราะอะไร
ก็น้องๆก็แอบชอบห้องสามเยอะค่ะ
แล้วเราล่ะคะชอบกันไหม
ไม่
ขอบคุณค่ะ
ชื่อมาร์คครับ
ค่ะมาจากห้อง
สอง
คิดว่าหนุ่มสาวห้องไหนที่หน้าตาดีที่สุด
อ๋อห้องสาม
เพราะอะไรคะ
อ๋อคนสามารถก็หน้าตาดี
ก็นี่ล่ะคะเพราะอะไรคะเขาหล่อโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับชื่อกันครับ
ลินกับการมาจากม ห้าทับ
สามครับ
ค่ะลินกับการคิดว่าหนุ่มสาวห้องไหนที่หน้าตาดีที่สุดคะ
อืมโดยส่วนตัวคิดว่าห้องตัวเองแต่ตอบไม่ได้ใช่ไหม ขอเลือกห้องเจ็ดแล้วกัน
อ๋อ
เพราะอะไร
มันร้าย
บางอย่างมันมีบางอย่าง
ค่ะแล้วกันล่ะคะ
ผมขอเลือกห้องสองแล้วกัน
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าห้องสองมันมีเสน่ห์ที่แบบมีความเฮฮาร่าเริงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ
ก็ว่าน่าจะแบบโอเคดูดีที่สุดแล้ว
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ชื่อแจมค่ะ
ค่ะ
เจครับ
มาจากม ห้าทับ
สี่ค่ะ
ค่ะเจกับแจมคิดว่าเพื่อนๆห้องไหนที่หน้าตาดีที่สุดคะ
เพื่อนห้องสองค่ะ ชื่อเอกค่ะ
เนี่ยคะ
ห้องสองครับ
เพราะอะไรคะ
ก็เพราะว่าห้องสองหน้าตาดี
แล้วเนี่ยคะ
ดูมีความมั่นใจ
โอเคค่ะ
ชื่อมะลิค่ะ
ชื่อฟิวเจอร์ครับ
มาจากห้องอะไรคะ
ห้องห้าค่ะ
ห้องห้าไหมครับ
ค่ะ คิดว่าในเพื่อนๆชั้นม .ห้า ทั้งหมดหนุ่มสาวห้องไหนที่หน้าตาดีที่สุดคะ
สามเพราะว่าดูดีที่สุดในสายชั้นแล้ว
ครับห้องสามกันครับ รู้สึกว่าห้องสามจะหน้าตาเป็นมิตรกันทุกคนเลยครับ
ขอบคุณค่ะ ชื่อพลอยค่ะ
ชื่อแมนครับ
มาจากม ห้าทับ
หกครับ
ค่ะพลอยกับแมนคิดว่าเพื่อนๆม ห้าห้องไหนที่หน้าตาดีที่สุดคะ
ห้องห้องสามค่ะ
ห้องสาม
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าแบบเพื่อนๆนิสัยดี น่ารัก friendly อะไรเงี้ยค่ะ
เช่นกันครับ
อ๋อโอเคค่ะ
คิม
นี่ค่ะ
เฟิร์นค่ะ
มาจากห้องม ห้าทับ
เจ็ดครับ
เฟิร์นกับคิมคิดว่าเพื่อนๆห้องไหนที่หน้าตาดีที่สุดคะ
ห้องสาม
นี่เหรอคะเพราะอะไรถึงเลือกห้องสามคะ
ห้องสามหน้าตาดี
แน่ๆนะคะ
เพราะว่า รู้จักผู้ชายอยู่คนเดียว
โอเคค่ะ
ค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อบาสครับ
ชื่อแหนมค่ะ มาจากห้องอะไรกันเอ่ย
ห้องแปด
ห้องแปดค่ะ แล้วคิดว่าในสายชั้นเนี่ยในม ห้าเนี่ยหนุ่มสาวห้องไหนดูดีที่สุดคะ
ห้องเจ็ดครับ
ห้องเจ็ดค่ะเพราะอะไรเอ่ย
ตลกแล้วก็น่ารักดีครับ
พี่ฮายดีค่ะ อ๋อ ที่บอกว่าชอบนี่เพราะว่ามีไข่หนังหรือเปล่าเอ่ย ไม่มีค่ะ ชื่ออะไรกันคะ
ชื่อออมค่ะ
ชื่ออาร์มครับ ห้องเก้า
คิดว่าหนุ่มสาวห้องไหนที่หน้าตาดีสุดคะ คิดว่าห้องไหน
ห้องเจ็ดเออห้องหกห้องหก
เพราะอะไร
ก็เท่าที่เห็นแล้วก็ห้องหกน่าจะน่ารักเยอะสุดครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อบอย
เบนกับบอยนะคะมาจากมห้าครับ
อันดับ
ค่ะเบนกับบอยคิดว่าเพื่อนห้องไหนที่หน้าตาดีที่สุดคะ
ห้องห้าทับสาม
ห้า
ทับสาม
เพราะอะไรถึงเลือกห้าทับสามคะ
เพราะ ผู้ชายหล่อ
ผู้ชายแซ่บครับ
ชื่ออะไรคะผู้ชายคนนั้นอะ
เอาใครดี
เลือกเลือกไม่ถูก ชื่ออะไรคะ
เลือกมาได้จ้ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
จากที่พวกเราได้สำรวจความคิดเห็นของเพื่อนๆระดับชั้นม ห้า ไปจำนวน ยี่สิบ คนแล้วนะคะ ผลสรุปก็คือห้องที่ได้คะแนนโหวตเยอะที่สุดก็คือห้อง ห้า ครับ
สามค่ะ
โดยคะแนนโหวตนะคะมีจำนวน สิบเอ็ด คะแนนค่ะ เหตุผลส่วนใหญ่ก็จะเป็นเฮฮาร่าเริงเป็นมิตรแล้วก็หน้าตาดีค่ะ
ค่ะและสำหรับห้องที่ได้อันดับสองนะคะก็จะมีสองห้องอยู่ด้วยกันค่ะก็คือห้องเจ็ดและห้องสองค่ะซึ่งได้ไปห้องละสามคะแนนค่ะ
ค่ะสำหรับระดับสามนะคะก็จะได้แก่ห้องแปดนะคะได้ไปสองคะแนนค่ะและสำหรับอันดับสุดท้ายนะคะได้แก่ห้องหกค่ะได้หนึ่งคะแนนค่ะ
ค่ะแล้วก็ห้องที่ไม่ได้ติดอันดับก็ไม่ต้องเสียใจนะคะเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของนักเรียนชั้นม ห้า เท่านั้นนะคะ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะพวกเราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมา Oh, da de do de. Do da de do de de de. Do da do do. Oh, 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 eh.
ท้องทะเลท้องฟ้ามีเพียงแค่เราท่ามกลางหาดทรายขาวแสงดวงดาวพรางพราวประกายสวยงาม ดังบนสวรรค์เปิดทางให้คนอ้างว้างอย่างฉันบอกความในใจเธอได้ฟัง โอกาสอย่างนี้ ต้องพูดไป ว่าทั้งหัวใจ มีแต่เธอนั้น อยากให้เชื่อกัน พยานคือฟ้าที่เฝ้าดู แล้วเธอคิดอย่างไรเมื่อได้รู้